สบายดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน เราก็นำกุ้งไปจัดจำหน่าย วันนี้ได้เหมือนเดิมนะท่านได้แปดสิบนะฮะ เออ นี่ ได้สี่ห่อนะท่าน ไปนำกุ้งไปขาย ตอนนี้เจ็ดโมงตรงพอดี เอ๊ะมานะ มาเดินทาง ไม่ได้ไปนะหมานะ นำกุ้งไปขายทุกท่าน โอ้ วันนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นนะทุกท่าน อากาศเย็นเหมือนหน้าหนาวเลย เออ อ่าเดินทางนะทุกท่าน
เด้อ
ขายกุ้ง
กุ้งกุ้ง
ไปเข้าไปก่อน
มูดว่าช่วงนี้จะออก เธอเดียวมูดไงมานะ อีละช่วงเพีย
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
มาถึงที่
อ้าวมาดูก่อน
มาดูก่อน ไม่ซื้อไม่ว่า
ถ้ามันไม่เต้นเดี๋ยวจะเต้นให้ดู
เหมาะได้ดงอะไรในเด้ ค่ะแต่อย่าสวมอุดหนุนนึงนะ ปื้อโลโลด
ขายกุ้งขายกุ้ง
โลดอะไรกับปื้ออ่ะ
อ่ะ
เอาจงไปไปมาเรือเนื้ออ่าไม่ปื้อโลนตะกับปื้อ
เออก็สดสดกักเลยเนาะ
เออตะเจอกี่เด้อโอ
บ้านกูเสมอ
โอ้
สรวย้กันเลย
ไปแล้วเสียหายแล้วนะ
เดี๋ยวอิสรวยอิตะปึกอี
สอง
เอาอีตัวไหน
เลยแฟนเอออิ
เออ
กันนะ
ตะเหมาะกับเบิ้น
ดึกจวบคือเก่า
เออเอา
เออเออเตี้ยอ่ะ
เนาะ
เพิ่นบอกว่า
ก้อนตัววอกอยู่มาเลี้ย
อืม
เอาไปบ้านได้แน่ละ
ค่ะ
ได้อะไรกินเช้านี้
คนกูอาจูกูเสมอกอ่ะ
อืมคุณสไงบางทีก็เปาะเส้นกลีกี
เอามาทุกวัน แต่
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาบ่ถึงนี่จากเทือ
ลังเทือกระเปาะมาเถอะนายลังเทือกะยีแท้ดงกว่าพริ้ง
เออไม่เคยไม่เคยถึงนี่สักที
มานมานหมดหมด <laughs> บืนสไงละปูนฮอ
เออ
ตรงกี้นะ พอบืน
เซนกูเพื่อเมนไปที่เซนกูเพื่อสมกิเด้ มันสนายเลยเด้ฮีตัวนี้
เออ เออฮิเวเออเออเออบืนนะ
ก็อี ออนเลยเจียที่ปเนอลาบุญมุญยมบายยมกะ
ค่ะค่ะปะเนอเนาะค่ะ
กามีนะวัวไปเนี่ย
เออ
เออโอเคเดี๋ยวปะเนอเวโจ๊ะเปิดเอาเอาสักคอ
บายยมกะ
ปอเจียนะ
เอ อเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้
มาไปเยี่ยมกับปอเจียที่กูซะไง
จะ จะตรงมาทางนี้ อ่ะ
เยี่ยวไว้ด้า เอา เออไปเยี่ยมอ่ะ
คุณยาย
ปืนล้น ทำไมล้นล่ะ
เช็คดูก่อน ได้อะไรกินล่ะ
ค่ะ
อ่าไม่จิต
ค่ะยี่สิบบาท
เอออ๋อมัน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 เดินนี้
อดีอันตาฮาซาอะไรกี่เด้อ
มันเดินมันเดินมันเต้น
อันไอ้ไม่ละกระดองอ่ะล้อ
เออ
มาแต่
ละมี
สลา
วัดบ่
สลาก็ก็คือเออเออสลากงก็มีแพะนาง
ปอสลากุ้ง
มันสลากุ้งมันยังไม่เกิด มันกำลังผลิใบ
ลูกแต่เช้าไอ้ เราก็ปั่นโถอันตรงวัดเสมอกะ
เสมอแต่เด็กกูสไงละมี
อ๋อ
เออมะ มะเพื่อมที่เด้อเออ
ขอบคุณค่ะมันมันหมดหมด
เออเอา เหลือหนึ่งห่อ
เอาไปตักติมาเอาไปต่อ
ต่อรวง
นะ
อ่างอาบุญต่อก็มาในต่อสไงฮีลบบุญพอต่อบบุญพอเม็ด
ฮะ ไป
ต่อรวงปืนโต
อ่า อ่ะสวมอ่างอันเสียหลังอ่ะสวมอ่างอันไหนอ่ะสวมรวง
อาสุอมอ่างอาสุคูจะอากาศลังกว่าไหน
คู่นะ
เออ
เออ อันไหนบ่ค่อยเม็ดทำมะ เออ ไป
โอ้สะอาดสุดเวก่อนนาย
เดี๋ยวไปเหลืออยู่ห่อหนึ่งไปให้ร้านค้าซะ <laughs> ไปให้ร้านค้าซะ เหลืออยู่หนึ่งห่อ ไปส่งร้านค้า ปกติแกก็เอาตลอดนะเราไม่เคยไปส่งแกตลอดเลย เออเอา วันนี้ โอ้ไหนๆก็มาแล้วซื้อกับข้าวเลย
ในเดดึงไม้เอามาห่อ
ไปเอ็ดตั้งไงโอ้
<laughs>
แล้วแล้วว่ายี่หนูก็
นี่ตะกี้กี่ดอก
เออ
ฮะ
เหลืออยู่ห่อเดียวผมบอกว่าโทษว่าจะซื้อ
กองกอง กองแรกไปกินยาคุกเก้าบาท
เปิดมาเถอะ
<coughs> เอาเดี๋ยวเบิ่ง
ไม่ใช่บาทก็แล้วเจ็ดสิบเหรอ
แนวกินก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยคึกคักขนาดเลยตลาดเช้า
สามสิบ
เออ
สามสิบ
ฮิลิกไว้ฮิลิกไว้กัน
เออ
ที่เพชรใช่ไหมที่ไหนเมียนุชกี่เด้อเราเมียนุชเมียนุชเมื่อเมื่อตอบแต่อะไรขี้เจอไงอะไรยายพรกี่
เออ
อืม
เด้อ
เมื่อดังเนาะ บ่ได้ที่ว่าคำห้วยบุญนะ
เออ
แต่เจเนี้ยเจเนี้ยมันเคยเตอะไหน
ปาพรเจิงเยอะกี่เด้อปาพรเจิงเยอะ
ก็
รังเสียไปเกี้ยว
ก็ข้าวข้าวข้าวพร ได้ไปเที่ยวก็ก็ทุนไปกินเด้อ
บอกลูกหน้า
ได้เรื่องว่าได้ต้องปะนะ
ตะกี้เด้อ
เฮ้ยจี้รถเอามือเอาไว้ให้กระตืด
เอากินน้ำอายไปกินมาแล้วนะ
โอ้ กุ้ง โอเตียร์
รานรานรานบุคคลเชียเชียก็มาพี่เจอ
จักรจัน อ่าโอ้ จักรจันมีแล้วได้พี่น้องเอ้ยร้อยบอนะ
ห้าสิบบาทห้าสิบตัว
ห้าสิบบาท
ห้าสิบตัวหนึ่งร้อยบาท
หกสิบหกสิบตัวหกสิบตัวห้าสิบบาทนี่ค่ะ
หกสิบตัวห้าสิบบาท
มาทำไมจะมาแบบนี้
เออเอา
โอ้โห
อันนี้อะไรจะบาทเนี่ยแม่งอันนี้นะ
ตัวละสิบบาทเหรอ
ตัวละสิบบาท อืมอ่ะเราก็เดินทางกลับ
เออบุญแปดสิบ
เบิ้ลยี่เยี่ยม
จำหน่ายขายกุ้ง
ทางกลับเหมาะเขกลับไหน
เออ
อืมชูเหียเยอะ
ไปมาขึ้นมา เออขากลับมีผู้โดยสาร เออ
ชูเยอะยายลาน
มามา
อาจอน
ก็บ่ช่วย อันนี้แม่บึ้งคำ
เออ
เปลือเจ้าได้
หมดไป
ไม่มี
ไกลกี้ได้
ว่ามันเคยมา
มีใครจะไปอีกหรือเปล่าได้อีกนะ
รถ
เออ
นี่ละบ้านนะเนี่ยอีระดึงละ แค่มีก้อนละ
เยอะแค่ไหนอ่อน
ขากลับมีผู้โดยสารขอติดรถกลับไปด้วยนะท่าน
ไปไปที่ยากไอ้เราไปเจ้าแจกไปเนาะ ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายได้อะไรกินแล้วนะ ปลาทู โอ้ย
ของหวาน
นี่ละอยู่กลางหมู่บ้านมองหากินหายังมันยาก
ดูกินนะพี่ตัวเบอร์ตัวเอง
อ่ะเดินทางกลับทุกท่านวันนี้ได้แปดสิบบาท
ข้างละ
ซื้อของกินหมดไปยี่สิบ
ก็ช่วงละ
อ่าก็เท่ากับเหลือหกสิบ
ลองเชียร์ให้กาจี
นะ
ก็ดู
ไป ขอบคุณครับ
ใจใจลอยสิทีมันจะมาเนี่ยมันจะมีน่ะฮะไม่อันจะดูนะปนอฮะ
นะโห อ่ะส่งผู้โดยสารกลับ
บายบาย
อ่ะโอเคครับผมเราก็เดินทางกลับนะทุกท่าน นี่ ซื้อขนมกับซื้อไส้กรอกหมดไปยี่สิบขายกุ้งได้ แปดสิบนะอ่าก็ยังเหลือเงินเก็บอยู่นะทุกท่าน ก็ถือว่าไม่ได้จ่ายอย่างเดียวยังมีเข้าอยู่
ยาก้านไปเย่
อ่ะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ